ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
ขยันขยันนะอุ้ยลูกค้าคนนี้น่ารักนะเนี่ย
สวัสดีครับ
เอออ้าวสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
มีอะไรผมรับใช้ครับพี่
คือจะมาดูทำเลขายน้ำส้มดับเบิลเจหน่อยครับ
แล้วพี่อยากได้โซนไหนแล้วครับ
เอาโซนที่แบบคนเดินเยอะๆครับ
โอ้โหพี่ตอนนี้ตลาดของเราคนน้อยและอีกอย่างหนึ่งนะตลาดของเราเนี่ยมีจุดคัดกรองครับพี่
เอ้าต้องคัดกรองด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ
ตายเลยแล้วผมไม่มีกรองมาจะเอาที่ไหนคัดครับเนี่ย
อ้าวพี่ก็ตีฉิงสิครับ
ตลกปะเนี่ย
ไงเราเล่นแหม
เอาที่แบบมีคนเดินหน่อยครับ
ให้คนเดินเยอะๆไม่ได้หรอครับพี่อันตราย
อ้าวแล้วงี้ผมเอาของมาขายไม่มีคนเดินแล้วผมจะขายใครได้ครับเนี่ย
อ้าวพี่พี่ก็แจกสิครับรับรองหมดเกลี้ยงเลย
<laughs> แจก
ใช่
แจกฟรีเลย
แจกฟรีเลย
ก็ดีเหมือนกันนะจะต้องไม่เหนื่อยขายด้วย
ใช่แล้วครับ
เอ้ยทุย
เอา
ไอ้ป้าคุณมาขายเนี่ย
เอาให้ยายคุณมาซื้อสิครับ
อ่ะเถียงคำไม่ตกฟาก
เอาตกฟ้าก็ขาหักสิครับ
อ่ะไอ้น้ำขุ่นๆเลยนะ
แหมน้ำใสก็โกเด้งสิครับพี่
ไอ้ตลกปะเนี่ยเราเนี่ย
ไม่จะตลกครับ
โอ้โห
หยอกเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูแผนผังดูสิ
เออดูแผนผังก่อนแม่แผนผังดูแผนผังกันดีกว่า
ขอโทษนะครับ
อ้าวแฟนคุณขอพับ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 
แฟนคุณขอ พับพับพับแฟนคุณขอพับ
พับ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 
โอ้ยอะไรเนี่ยครับไม่ใช่เพลง
อ้าวแล้วคุณมาเกริ่นหัวเพลงทำไมล่ะครับเนี่ย
ที่ผมขอโทษนะครับเนี่ยผมจะถามว่าโรงพักที่ใกล้ที่สุดแถวเนี้ยอยู่ตรงไหนครับ
ใช่
โรงพัก
อ่ะฮะ
โอ้โหแถวนี้ไม่มีครับโรงพักมีแต่โรงลิเกครับ
อ๋อเหรอครับ
ใช่
ครับ
แล้วแถวนี้มีตำรวจอยู่บ้างเปล่าครับ
ตำรวจก็ผมมาอยู่แถวนี้ก็ไม่เห็นมีตำรวจเลยนะครับ
เหรอฮะ
ครับ
แล้วถ้าผมจะติดต่อกับตำรวจเนี่ยเร็วที่สุดได้ที่ไหนครับ
ไม่รู้ผมไม่รู้
เอ๊ะแล้วหน้าปากซอยตำรวจเฝ้าอยู่ป่ะครับ
ไม่มีผมเดินผ่านมาไม่มีตำรวจเลยครับ
ไม่มีจริงเหรอครับ
เออ
ใช่
ใช่เออ
อ้าวไงก็ดีเลยครับส่งของมีค่ามาให้หมด
เออ
เอ้ยขอบคุณครับ
เออ เออ
นะเอาวันนี้
เอ้ย
เออ
นี่
อะไรอะ
จะทำอะไรครับเนี่ย
เออ
โจรปล้น
เฮ้ยโจรปล้น
เฮ้ยโจรปล้น
ส่งมา
ไอ้ไอ้ไอ้ใจเย็น
เร็วๆสิวะ
โอ้ยไอ้โจรอีอี
มาเอามาดิ
เฮ้ยตำรวจมา
เฮ้ย
เฮ้ยตำรวจมาแล้วเฮ้ย
อยู่ไหนวะโอ้ โห
รีบแล้วมั้งเฮ้ยเฮ้ย
ขอโทษนะครับ
แฟนคุณขอพับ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 
ตอนนี้
ไอ้ตอนนี้มันหนีไปแล้ว
ไปแล้วอะโอ้โห